สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมครับแมวฟาร์มในบ้านนะครับ หลังจากผ่านไปหนึ่งอาทิตย์นะครับ เริ่มมีออกไข่อีกแล้วนะครับ ส่วนสายคาลมก็ คาลมเนี่ยครับคาลมแฟนซีนะครับ ตัวผู้สีขาวตัวเมียสีป่านะครับ ก็ยังไม่ไข่นะครับ ส่วนในสีป่านี่ก็ ก็ยังไม่ไข่เหมือนกัน แต่เห็น ตัวผู้ครับตัวผู้ก็เชิงแบบ เรียกเรียกล่อๆตัวเมียไปหาเข้าไปในรังอยู่เนาะเนี่ย มันย้อนแสงก็ขออภัยด้วยนะครับเนี่ย ส่วน คู่ด่างคู่นี้ครับแยกลูกไปหนึ่งอาทิตย์ที่แล้วครับ ก็ยังไม่ ก็ยังไม่ไข่นะครับ ส่วนสายกุกนะครับ สีป่ากับเกล็ดแก้วเดิมนะก็ฟักอยู่ ฟักแต่ที่ที่แล้วแหละ ถ้าผ่านไปอีกหนึ่งอาทิตย์ไม่เป็นตัวก็ ผ่านไปอีกหนึ่งอาทิตย์นะครับ ไม่เป็นตัวก็คือ ไข่น่าจะเสียนะครับ ส่วนขาวปอดนะครับ ก็ไข่ละ ตอนนี้ตัวผู้ฟักไข่อยู่ นี่นะครับ นะครับ ก็เรียกตัวเมียเขาลังปกตินะครับ คาลมครับสายคาลม ส่วน เกล็ดแก้วเดิมครับ ใส่กับขาวปอดนะครับ ปอดสี่กุ๊กเกล็ดแก้วเดิมหนึ่งกุ๊กนะครับ ก็ มีไข่ละอาทิตย์ที่แล้วมายังไม่มีไข่ ส่วนด่างคู่นี้ครับ ก็มีไข่แล้วครับ ฟักไข่ นี่นะครับ นกก็ทำอยู่ประมาณนี้นะครับ ส่วนด่างคู่นี้ก็ย้ายมาอยู่นี่ครับ ก็ยังไม่มีไข่มีอะไรนะครับ ครับก็รอรุ่นครับ ช่วงนี้ก็อากาศเย็นหน่อยก็ น่าจะไปได้นะครับ อากาศเย็นก็ไม่น่าจะมีอะไรมากมาย นี่นะครับ ก็ไม่อยากจะเข้าไปใกล้เขาเยอะครับเดี๋ยวเขาจิกไข่ทิ้งหน่อย นะครับ เห็นไข่ เรียกครับ เรียกเริ่มเรียกตัวเมียเขาลังนะครับคารุมแฟนซีนะครับ ครับอีกอีกไม่นานเกินอาทิตย์นะครับ น่าจะไข่นะครับ คู่นี้ ว่านกมันเริ่มเรียกตัวเมียเขาลังนะครับ เดี๋ยวผมจะเอายาให้เขาใส่ยาเขาเหมือนเดิมนะครับ ที่ว่ายังไม่มี ไข่มีอะไรนะผมจะเอายาแห้งมาใส่เขา ยังไงก็ฝากติดตามฟาร์มในบ้านด้วยครับ สวัสดีครับ